เรื่องการเมืองผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรเขาหรอกครับเหมือนกับที่ ตอนนี้เป็นข่าวประเด็นดังอยู่คือท่านสวผู้หญิงท่านหนึ่งนะฮะที่เป็นแพทย์หญิง และคนก็ไปบอกว่า ท่านสวท่านนี้ใช้ วุฒิ วุฒิปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมมองว่าไม่ต้องไปเอาวุฒิปริญญาเอกหรอกแค่ เขาจบ ปริญญาตรีเป็นแพทย์ได้เนี่ยผมว่าเขาเก่งพอแล้วครับ นะครับแล้วเขาก็ไม่ได้กำหนดคุณวุฒิคนเป็นสวว่าจะต้องจบอะไรนะครับ เกรดคนระดับจบแพทย์เนี่ยนะ โอ้ยผมเจอแพทย์เนี่ยไปแม้แต่พาหลานไปหาหมอ เป็นหมอเด็กๆรุ่นลูกผมก็ยกมือไหว้ ผมให้เกียรติคนเป็นแพทย์เพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปพูดกันแล้วครับว่าเขาจะจบ ปริญญาเอกหรือเป็นด็อกเตอร์แต่ถ้าประเด็นจะเอามาพูดกันว่าถ้าคนไม่จบปริญญาเอกแล้วเนี่ย ไม่มีคุณสมบัติจะเป็นสว อันนั้นก็ค่อยมาว่ากันนะครับส่วนประเด็นที่เขาเอาวุฒิ ว่าเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์มาแนะนำตัวมันแค่ส่วนประกอบครับ แต่ผมผมว่าเขาเก่งนะ น้องเขาเก่งนะ ได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งของคนสมัครสว คนเป็นอดีต นักการเมืองใหญ่ๆมีตำแหน่งใหญ่ๆ ขนาดท่าน อดีตท่านนายกสมชายยังไม่ได้รับเลือกตั้ง อดีตรองนายกอดีตรัฐมนตรียังไม่ได้รับเลือกตั้ง แล้วผมดูไอ้น้องที่เป็นแพทย์หญิงคนนี้คงไม่มีปัญญาไปล็อบบงล็อบบี้อะไรใครได้แล้วครับ แต่คนเลือกเข้ามาเป็นอันดับหนึ่ง เรามามองว่าต่อไปเขาจะทำงานเข้าท่าเข้าทางไหม หรือจะเพ้อเจ้อไปวันๆคือคนเป็นแพทย์เนี่ยคนไม่เก่งมาเรียนไม่จบหรอกครับคนเป็นแพทย์เนี่ยเรียนลำบากนะครับ มาดูกันตรงนั้นดีกว่านะครับ ถ้าผมแนะนำท่านสวท่านนี้ได้ก็บอกไม่ต้องไปใช้มันหรอก วุฒิศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ด็อกแต้อะไรไม่ต้องไปเอามันครับ ใช้คำว่าแพทย์หญิง เท่กว่าเยอะ ใช้คำเดียวครับ แพทย์หญิง นายแพทย์ อันเนี้ยเป็น คุณวุฒิที่ท่านภาคภูมิใจเถอะ มันเป็นคุณวุฒิของการช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์นะครับ ไม่ต้องไปใช้เลยครับต่อไปเนี่ยนะครับใช้คำว่าแพทย์หญิงอย่างเดียวเลยครับผมแนะนำนะครับในฐานะที่ เป็นพี่เป็นอานะฮะแล้วถ้าท่านก็ทำหน้าที่ ดูแล ประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปนะครับชื่อเสียงก็จะมาเองนะครับ ส่วนคนจะ สรรเสริญนินทาท่านอย่าไปใส่ใจ นะครับ ใครเขาหมั่นไส้เพราะท่าน ได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ มันเป็นยากนะครับ ผมเองถ้าไปสมัครเนี่ยจะมีคน เลือกได้สองคะแนนเปล่าก็ไม่รู้คือจะมีผมเนี่ยเลือกตัวผมเองคะแนนหนึ่งนะครับคนอื่นเขาคงไม่เลือกผมนะฮะ มานะครับแต่นี่ท่านได้มาเป็นคะแนนเป็นอันดับหนึ่งครับ ประกาศมาเลยครับต่อไปจะไม่ใช้วุฒิอะไรแล้ว นะครับปริญญาโทปริญญาเอกท่านอย่าไปใส่ใจเอาแค่แพทย์หญิงพอแล้วนะครับ คือเขายังเป็นเด็กนะฮะ อะไรที่มันโกโก้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปใช้ คำว่าศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ไม่ต้องแล้วครับเป็นแค่แพทย์หญิงเนี่ยเท่แล้วนะครับเป็นแค่แพทย์ ครูปรีชาหวยสามสิบล้านก็เป็นเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆกันแต่ไม่เคยคุยกันไม่เคยเจอหน้าเจอตากันครับ ห่างกันสักสองร้อยเมตรนะครับ หมาญี่ปุ่นกัดครับรถไปชนกันซี่โครงหักไปซี่หนึ่งนะ <laughs> รอดตายมาแล้วนะครับมา อืม อืมอร่อยเหมือนกันไว้ชามะนาวเหมือนที่ไร่องุ่นนักการดาเลย ท่านพลตำรวจตรีประวีณเนี่ยถ้าท่านจะกลับมาก็กลับได้เลยนะครับแต่ว่า อายุท่านเกษียณอายุราชการไปแล้วไงกลับมาก็มาแบบ เป็นประชาชนคนไทยผมคิดว่าคงไม่มีเรื่องมีราวอะไรแล้วคงจะหมดเรื่องไปแล้วนะครับไอ้ความอาฆาตแค้นอะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวอีกสักเดี๋ยวก็จะจบไลฟ์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปสอนนะครับ ผมชอบนะครับคือคนดู น้อยคนดูมากเนี่ยคนดูน้อยยิ่งดูกันร้อยคนเนี่ยมันตอบคำถามได้ดีนะครับตอบคำถามได้ดีนะฮะ ผมมันไลฟ์เนี่ยจะไป หวังยอดคนดูไม่ได้เพราะหนึ่งไลฟ์ไม่เป็นเวลากับเขานะครับ <laughs> เอาสะดวกนะครับไลฟ์ไม่เป็นเวลาตอนนี้ก็จะเหลือไลฟ์ อาทิตย์ละช่วงวันหยุดนะครับช่วงวันหยุดก็จะไลฟ์ได้นะครับ พอวันธรรมดามันก็จะยุ่งครับยุ่งแล้วก็ เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่าย สิบสามนาฬิกาจะไลฟ์อีกทีนะครับช่วง สิบสามนาฬิกานี้จะไลฟ์อีกทีนะฮะ นะครับผมไม่ได้ห่วง ยอด ผู้เข้ามาชมนะครับ ยิ่ง มีคนดูเก้าคนสิบคนเนี่ยโอ้ตอบคุยกันสนุกเลยครับตอบคุยกันสนุกเลยนะฮะ ผมเป็นคนพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะครับไม่ได้ไปโลภไม่ได้ไปหลง จากเรื่องลาภยศสรรเสริญอะไรนะฮะ มา มีคนดูเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ และผมชื่นชมพิธีกรท่านหนึ่งนะครับเป็นพิธีกรใหญ่เลยคุณกนก คุณกนกมาไลฟ์สดเนี่ยผมก็ตามเข้าไปดูคุณกนกไลฟ์นะมีคนดู ไม่กี่ร้อยเขาก็คุยไปอะไรไปมีความสุขครับ อย่าไปยึดติดว่าเฮ้ยเมื่อก่อนผมไลฟ์ทีมีคนดูตั้งเป็นหมื่น เป็น แปดพัน เก้าพัน หกพัน เดี๋ยวนี้ลดลงมา เหลือ สองพัน สามพัน หนึ่งพัน อย่าไปใส่ใจ อย่าไปใส่ใจครับอย่าไปใส่ใจอย่าไปยึดติดครับ ยิ่งพี่บรรดลเสียชีวิตเนี่ย ผมยิ่ง ปรง เข้ามาอีกนะครับ เป็นพันตำรวจเอก รองผู้บังคับการทำคุณงามความดีให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มาเยอะแยะ เสี่ยงชีวิตมานับครั้งไม่ถ้วน พอตาย เสียชีวิตไป หาวัดไม่ได้ หาวัดไม่ได้ เพราะไม่ได้ไปซีเจ้าวาดวัดหนึ่งวัดใดนะครับ หาวัดไม่ได้ต้องจองวัดกันต้องอาศัยเพื่อนที่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ช่วยกันวัดเขาก็มีคิวเขาไง มีคิวศาลาว่างนี่ยังหาศาลาไม่ได้เลยนะครับ ผมเองก็สั่งลูกสั่งหลานว่าถ้าผม เสียชีวิตไปวันไหนนะอยู่ใกล้วัดไหนก็เอาเข้าวัดนั้นน่ะนะครับ สวดมันสักสามสามคืนนะครับ สามคืนพอไม่ต้องเอาคืนเดียวอ่ะคืนเดียวญาติพี่น้องลูกหลานกระทันหันมาไม่ทันนะครับ เอาสักสามคืนนะครับ ถ้าไปเสียชีวิตที่ กาญบุรีก็ เอาวัดเกิงกระเวียใกล้ๆหรือวัด ที่ หุบกระทิงที่แก่งเปิกอะนะครับที่ใกล้ๆใกล้ๆวัดไหนเอาวัดนั้นครับ นะ หรือถ้าไปอยู่แถวอีสานภาคอีสานใกล้วัดไหนก็ทำวัดนั้นเลยครับมา ป๋ารอท่านไปอยู่วัดไหนท่านก็ทำวัดนั้น เพราะ เวลาเราสิ้นบุญไปแล้วเนี่ยมันไม่รู้เรื่องอะไรแล้วครับ <laughs> มันเป็น มันเป็น หน้าที่ของคนอยู่นะครับ ยังไงก็ทำบุญกับวัดทิ้งเข้าไว้นะสักสองหมื่นสามหมื่นนะครับ อ่าผมอ่านข้อความอันหนึ่งนะผม คือมันมีชาวอเมริกันนะฮะเขาเดิมเนี่ยเป็นชาวกรีก แล้วก็ไปทำงานที่อเมริกา เป็นช่างทาสีช่างอะไรไม่รู้ปรากฏว่า ป่วยเป็นมะเร็ง ปอดระยะสุดท้าย หลังจากที่ฉายแสงอะไรต่ออะไรค่าใช้จ่ายมันสูงไง คุณหมอก็บอกว่าคุณเสียชีวิตแน่ เขาก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดเขาเสียชีวิตจัดงานศพที่อเมริกาเนี่ยมันจะต้อง สองพัน เหรียญขั้นต่ำเขาก็เลยบอกกับลูก นะครับว่า ขอกลับไปตายที่บ้านเกิดเถอะ กลับไปที่ประเทศกรีกครับเป็น เมืองชนบทนะครับเป็นเมืองชนบทเล็กๆนะครับ กลับไปก็ไปอยู่บ้านเก่าที่อยู่สมัยเด็กๆสมัยพ่อสมัยแม่นะครับมันยังไม่ทรุดไม่โทรมยังไม่พังนะฮะ เขาก็ไปอยู่ไปไอโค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 กนะครับ ร่างกายไม่มีแรงเลย แต่พอไปอยู่ได้สักพักหนึ่ง ก็เริ่มมีแรงขึ้นมานะครับเพราะคิดว่าไปตายที่นั่นแน่ๆกลับไปตายที่บ้านเกิดที่ประเทศกรีกเนี่ยแน่ ปรากฏไปอยู่แล้วมันเริ่มมีเรี่ยวแรงเข้ามา เขาก็เลยคิดว่ายังไงมันก็ต้องตายแน่ๆอยู่แล้ว เดี๋ยวต้องไปซีกับทางวัดซะหน่อยนะครับ <laughs> ต้องเข้าไปโบสถ์หน่อยนะครับไปโบสถ์เพื่อ ที่จะอะไร เพื่อตายแล้วจะได้หาหนทางไปสู่สวรรค์ได้นะครับ มันเดินไปไกลไงจากบ้านเขาเดินไปที่โบสถ์เนี่ยขึ้นเนินเขาไปไกลนะครับ ก็ปรากฏว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นได้ออกกำลังเดินไปโบสถ์ เขาก็เลยไปถางไอ้หญ้ารกๆข้างๆบ้านปลูกพืชปลูกผักเข้าไว้ ปลูกทิ้งมันอย่างนั้นนะครับเพราะไม่หวังจะได้กินแล้วเพราะอีกไม่กี่วันหมอก็บอกว่าตายแล้วนะครับ ปรากฏมันยังไม่ตายครับ ก็ได้เอาผักนั้นนะมาทำกิน แล้วมันก็เริ่มมีเรี่ยวแรงนะครับไปโบสถ์นี่ก็จะไปเจอเพื่อนเก่ากันสมัยเด็กๆนะครับ เดินผ่านบ้านคนนั้นก็รู้จักนะคุยไปอะไรไปไอ้เพื่อนก็ชวนกินไวน์อีกนะครับเฮ้ยกินไวน์หน่อยเพื่อนยังไงแม่ก็จะตายแล้วนะครับไอ้นี่ก็กินไวน์ไปนะครับนั่งเล่นไพ่ไปบ้างมีความสุขไปวันๆนะครับ พอปรงแล้วว่ากลับไปตายที่บ้าน ดันไม่ตาย เอ๊ะมันอยู่ได้มาเป็นปีสองปีก็เลยไปถางไร่องุ่นของพ่อที่มันล้างรกล้างว่างเปล่าอยู่นะครับ ทำองุ่นนะครับได้องุ่นมาก็มาหมักเหล้า แล้วรู้ไหมครับว่าไอ้ตาคนนี้มีอายุถึงอายุเท่าไหร่ ฮะ ร้อยปียังไม่ตายเลยอยู่มาได้อีกสี่สิบปีหมอบอกว่าอีกเดือนเดียวตาย ผมก็เลย ค้นตามอินเทอร์เน็ตดูว่าไอ้เรื่องที่คุณพูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องโจ๊กหรือว่าเรื่องแต่งขึ้นมา ก็ปรากฏว่าในอินเทอร์เน็ตมีครับมีชื่อของตาคนนี้ นะครับ มันก็ เหมือนกับที่ผมมาประสบพบด้วยตัวผมเองคือที่ผมไปกางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ลำตะคองเขาใหญ่ ก็ไปเจอคนป่วยมะเร็งระยะที่สี่เนี่ย หลายท่านเลยครับ เอาป้าอุไรวันหรือเมียลุงวิทย์ เนี่ยนะครับหรือลุงบุญช่วย เขาไปอยู่ทีงสิบห้าวันเดือนหนึ่ง นะครับ บางคนไปอยู่แปดเดือนติดต่อกันนะครับอายุหกสิบไปแล้วเนี่ยค่าธรรมเนียมมันฟรีเหลือค่ากางเต็นท์วันสามสิบบาท สามสามเก้าเดือนละเก้าร้อยบาท สิ่งที่ได้ จากผู้ชายที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าไปอยู่ประเทศกรีกและไปอยู่ชนบทเชิงเขาบ้านนอกเนี่ย กับพวกที่ไปกางเต็นท์อยู่ที่เขาใหญ่หรือตามอุทยานเนี่ยสิ่งที่เขาได้สี่อย่างครับ หนึ่งได้อากาศที่ดี ได้อากาศที่ดีเช้ามาก็เอ้ยสดชื่น เอ้ยชื่นใจได้อากาศหายใจเข้าไปเต็มปอดได้อากาศ ได้อารมณ์ที่ดี ไม่ต้องมาทุกข์ใจเพราะอย่างไงก็ตายอยู่แล้วไปเจอเพื่อนใหม่ก็คุยกันเออตายแล้วมึงจะไปอยู่นรกขุมไหนวะกูจะไปอยู่สวรรค์ขุมไหนวะมึงก็เป็นมะเร็งกูก็เป็นมะเร็งนะครับคุยกันอารมณ์ดีได้อากาศอารมณ์ ได้ออกกำลัง เพราะวันๆไม่รู้จะทำอะไรก็นั่ง ลุง ไปเดินกันเดินไม่ไหวไปเอาแค่ไหวครับช่วยกันดึงกันไปอะไรไป ครั้งแรกก็เดินได้สักร้อยเมตรกลับมาร้อยเมตรเดินไปกิโลกลับกิโลเดินไปห้ากิโลกลับห้ากิโลเท่าวัน ออกกำลังสิบกิโลแล้ว หนึ่งได้อากาศอารมณ์อะออกกำลังและได้อาหาร อยู่บ้านมันสมบูรณ์พูนสุขนี่ อยากจะกินอะไรก็ได้กิน อยากจะกินหมูสามชั้นหมูพะโล้ขาหมูอยากจะกินอะไรได้กิน แต่เวลาไปเป็น ถือศีลวิปัสสนาหรือไปแคมปิ้งเนี่ย มันกินอดๆอยากๆครับ ข้าวก็มีกินนิดเดียว <laughs> หุงได้กินนิดเดียวครับกินนิดเดียว กับข้าวก็มีที่เตรียมไปเนี่ยไม่มากนะครับมีอะไรก็กินอย่างนั้น แต่ส่วนใหญ่ จะกินคือน้ำพริกปลาร้าอะไรเนี่ยที่มันเป็นกระปุกกระปุกเอาไปแล้วเอาผักไป นะครับเอาผักไปจิ้มจิ้มกินครับ มัน ทำให้เขาแข็งแรงและหายนะครับป้าอุไรวันนี่ก็ระยะที่สี่ครับ เพื่อนผมอีกคนก็พันเอกเสถียรดีเหมาะครับ แต่ถ้าไปอยู่โรงพยาบาลนี่มันเศร้าใจครับ ผมไปเฝ้าคุณพ่อผมเนี่ยปีหนึ่งคุณแม่เนี่ยปีหนึ่ง มันก็ตึกอย่างเงี้ยนอนห้องเดี๋ยวหมอก็เอาไอ้นั่นมาวัดเดี๋ยวก็เตืดตืดตืดข้างๆซ้ายก็ตัวจับชีพจร ไปรอวันตายอย่างเดียวอะนะครับในเมื่อจะตายแล้วขอออกมาตายข้างนอกเถอะพอรู้ว่าไงมันก็คงไปแน่แล้วอย่างเงี้ย มันได้อาหาร ออกกำลังกายได้อากาศอารมณ์เหมือนกับที่ญี่ปุ่นเขาทำวิจัยนะครับ พวกที่ป่วยเป็นมะเร็งเพราะนั้นใครที่ป่วยเป็นมะเร็งอย่าเพิ่งไปสิ้นหวังนะครับ บอกลูกบอกหลานว่าขอไป สู่ที่ชอบที่ชอบนะครับไปนะครับ อารมณ์ให้มันดีก่อนครับ สภาพจิตใจแย่ครับที่โรงพยาบาลสภาพจิตใจแย่ครับ ถามไอ้จ่าเลิศดูไอ้เลิศบอกไม่ไหวแล้วครับผู้การตอนนั้นผมเป็นผู้การนะครับไอ้จ่าเลิศบอกซ้ายเข้าไปห้าขวาเข้าไปหกนะครับตายเรียงกันไปเรื่อยนะฮะ มา เล่นเอาจ่าเลิศเลิกเล่าเลย คุณชูวิทย์เนี่ยคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยผมว่าคุณชูวิทย์เนี่ย ยังมีชีวิตอยู่อีกนานเพราะว่าคุณชีวิตคุณชูวิทย์ไปอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย ได้อารมณ์ที่ดีไม่ต้องมาเครียดกับเรื่องในประเทศไทยความเครียดเนี่ยมันบ่อนทำลายสุขภาพเรามากเลยนะครับ คุณชูวิทย์ไปอยู่โน่นอากาศมันดีอารมณ์ดี ได้อาหารดีผมว่าคุณชูวิทย์อยู่อีกนานนะฮะอยู่อีกนานนะครับ